สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ค่ะวันนี้อาจารย์ก็เพียงต้องการที่จะมาพูดเรื่องของเหตุการณ์เมื่อวานนี้ คือเมื่อวานนี้เนี่ยไปไหน ไปบ้านของพี่ชายของแบรี่นะคะไปเยี่ยมพี่ชายพี่สะใภ้ พวกเราก็มาถึงวัยที่70กันแล้วทั้งพี่ชายพี่สะใภ้ก็อยู่ในวัยเนี่ย73 72 73อาจารย์ก็70ปรากฏว่าแต่ละคนพูดถึงคุยกันนะตั้งนมตั้งนานนะคะมีแต่เรื่องคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นก็คือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นอะไรกันทั้งนั้นก็เกิดแก่เจ็บตายนะมันก็อยู่ที่วัยทีนี้ โอ้มีเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าที่จริงนะเรื่องเจ็บเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจ็บก็ได้นะถ้าเรามีเทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวข้องกัน ทีนี้ เอาเป็นว่าพออาจารย์กลับมาที่จริงเมื่อวานนี้ทั้งวัน อาจารย์ ตั้งเมื่อวานมันเลอะมาตั้งแต่วันซืนละหูอ่ะมันมีความรู้สึกว่าหูอักเสบมันมีความเจ็บอาจารย์เนี่ยเคยเป็นงูสวัดในหูโอ้โหเจ็บมากเลย เป็นอยู่ตั้ง6 เดือนนะ ตอนแรกเนี่ยเป็นจนกระทั่ง คือตอนแรกหมอไม่รู้2 อาทิตย์แรกเนี่ยหมอไม่รู้แล้วก็ให้ยาผิดเอามากิน นะคะ3 อาทิตย์สิ กินไอแอนติไบโอติกอะยาแก้อักเสบไป2 อาทิตย์แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคิดว่าหูอักเสบ แล้วก็ให้ยามาอีกตัวหนึ่งยาตัวนั้นกินแล้วนะ เป็นลมเลย <laughs> คือล้มเลยล่ะ <laughs> ก็เลยหยุดกินแล้วก็รุ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่งเนี่ยหน้าเนี่ยเป็นอัมพาตไปครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งไหนไม่รู้ ครึ่งหนึ่งเลย ตกใจเลย นะคะตกใจปรากฏว่าไปหาหมอ เขาบอกว่าโอ้เป็นงูสวัดซึ่งเขามองไม่ออก เจ็บมาก แล้วความเจ็บอันนั้นเนี่ยนะเชื้อไวรัสอันนั้นยังอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เวลาที่ร่างกายเหนื่อยๆเนี่ยนะคะมันก็จะออกมา <coughs> ออกมาเนี่ยเป็นเชื้อที่เขาเรียกว่าเชื้อเริมอาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยเรื่องนี้โอเคเอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่สอนเสร็จที่บ้านของคริสตินเนี่ยวันเสาร์นะคะวันอาทิตย์อาจารย์ก็นอนทั้งวันแล้วก็นั่งดูนอนดูซีรีส์กับเขาก็ไม่อยากทำอะไรนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปบ้านเขาไปบ้านพี่ชายแล้วก็ช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยก็มีความรู้สึกเจ็บในหูแล้วตรงหัวตรงนี้นะคะมันเซนซิทีฟมากเลย มันละเอียดอ่อนแล้วมันก็มีปวดจี๊ดๆแล้วเมื่อวานนี้นะคะตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเจ็บคอ เจ็บคอเนี่ยนะคะอยู่ด้านหนึ่งแสดงว่าทั้งนี้เนี่ยด้านนี้นะคะทั้งด้านเลยมันมีอะไรเนี่ยบางอย่างแล้วก็ เราก็ยังคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมาอัดเทปนะคะแล้วก็คืนนี้จะต้องออกรายการของคุณแดนนี่เฮนเดอร์สันดีว่าเขายกเลิกแล้วเราจะทำยังไงวะนะคะก็เมื่อคืนนี้เนี่ยพอกลับจากบ้านพี่ชายเขาอาจารย์ก็เลยเข้านอนแล้วก็คือเราเนี่ยเป็นประเภทที่ไม่ชอบกินยาไง ไม่ชอบกินยาแล้วก็แต่จะทำยังไง นี่ มาได้ของดีได้ของดี นะคะ ไม่อยากกินยาก็เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยเข้านอนเนี่ยก็เลยตั้งใจคืออาจารย์นอนกับเจ้าเครื่องดีๆอันนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะคะเครื่องนี้เขาเรียก The Deems Device เป็นเทคโนโลยี ที่คุณคริสโอคอนเนลเนี่ยเอามาจากต่างดาว คลิปอันนี้อาจารย์ได้พูดไว้แล้วคุณจะต้องทำการบ้านหน่อยไม่ต้องถามว่าคลิปไหนคุณไป search นะคะเข้าช่อง YouTube ของอาจารย์เข้าไปใน playlist นะคะแล้วก็ไปหา นะคะเครื่องดีๆ Deems Device นะคะเป็นนวัตกรรม นะของมนุษย์ต่างดาวเป็นเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวที่คุณคริสเนี่ยออกไปนอกโลกไปรับใช้อยู่ที่ดาวอยู่ที่มิมัสนะคะตรงดาวเสาร์เนี่ยอยู่ 40 50 60 ปี 60 ปีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการที่จะหดตัวเขาเนี่ยเหลือ2 ขวบเนี่ยเอากลับมาอะไรต่ออะไรคุณต้องไปฟังนะคะแล้วเขาก็ช่วงที่เขาอยู่เนี่ยเขาได้ใช้ device นะคะเครื่องมืออันนี้ที่บอกว่าคลิกแล้วก็เอาธาตุรู้จิตวิญญาณเราออกมาแล้วก็เอาไปใส่เข้าไปในเครื่อง copy อ่ะใส่เข้าไปในโคลนนะคะซึ่งร่างกายของคุณคริสตอนนี้ก็เป็นโคลนตัวที่3ด้วยซ้ำไปนะคะแต่เขาสามารถเอาจิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาพอจิตวิญญาณเข้ามามันก็กลายเป็น human being ละ อย่างไรก็ตามพอคุณคริสเนี่ยกลับมานะคะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มีความตื่นขึ้นมาเนี่ยเขามีความรู้เนี่ยในเรื่องของการทำเนี่ยเครื่องดีๆเครื่อง Deems device นะคะอยู่ในหัวเขาหมดเลยเขาจำได้หมดเลยแล้วเขาก็ลงมือทำนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสัญญาว่าเขาจะเอาความรู้อันนี้มาช่วยมนุษยชาติในเรื่องการดูแลสุขภาพอ่ะโอเคอันนั้นคร่าวๆคุณไปหาดูถ้าใครยังไม่รู้ว่าเนี่ยเครื่องดีๆเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยคือรู้มันไม่สบายเลยนะกลับมา 2 ทุ่มเนี่ยเข้านอนเลย แล้วเป็นเพราะว่าตรงนี้ก็ปวด ที่หูเนี่ยนะปวดแบบ ตะคอก็เจ็บ เหมือนกับคนเจ็บคอ อาจารย์ก็เลยนอนแล้วก็เอาอันนี้เนี่ยนะคะจ่ออยู่ตรงนี้ <laughs> คือนอนกับมันอย่างนี้แหละนอนกับมันอย่างนี้แหละ นะคะ แล้วก็ ทั้งคืนนะคะเปลี่ยนท่ามันบางทีก็ อ่ะแล้วก็เอาตรงวางตรงหมอนนะแล้วก็จ่อกับตรงนั้นตรงนี้อะไรต่ออะไรนะคะปรากฏว่าวันนี้ หายเกลี้ยงเลย ดีขึ้นนะ ก่อนหน้าวันหนึ่งคือเป็นตั้งแต่เย็นวันเสาร์ตั้งแต่ที่กลับจากการสอนที่บ้านคริสตินก็เหนื่อยนะคะพอเหนื่อยแล้วเชื้อพวกนี้มันอยู่ในร่างกายเราเหนื่อยแล้วอาจารย์ก็คือที่จริงนอนกันตรงนี้แต่ว่าวางไว้ห่างๆเมื่อวานนี้ก็ทั้งวันแล้วก็รู้สึกตัวเองคือเซนซิทีฟมากเลยเนี่ยแล้วข้างหน้าเนี่ยนะคะแต่เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาโอ้พอตอนที่เราจ่อเนี่ยอย่างนี้นะคะเนี่ยนอนกับโดยที่อาจารย์ไม่ต้องใช้คริสตัลเลยนะคะนอนอย่างนี้แล้วก็นอนเนี่ยค่ะ รับรู้ อาจารย์ก็เห็นพลังงานที่มันวึด วึดวึดวึด สัมผัสเนี่ยได้เลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยคุณต้องไปฟังเองนะคะว่าเครื่องนี้มันเป็นแท่งแม่เหล็ก ที่เขาส่งพลังงาน เขาเรียกอะไร electric อะไรนะ เนี่ยนะคะออกมาแล้วพลังงานอันนี้พลังงานสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ย physio electric energy ซึ่งเป็นพลังงานที่ pineal gland ของเราเนี่ยส่งออกมา ที่ระบบประสาทของเราต้องการที่จะเอามาใช้ซ่อมแซมส่วนสึกหรออะไรต่ออะไรพวกนี้ฉะนั้นเครื่องนี้มันก็เป็นเครื่องที่ช่วย amplify เนี่ยทำให้พลังงานไอ้ physio electric energy เนี่ยของเราพลังงานนี้เนี่ยในร่างกายนี้เนี่ยมันแรงขึ้นเพื่อที่จะมาทำให้พลังงานของร่างกายของเราอะนะคะปรับตัวเนี่ยเข้าสู่ความสมดุลเนี่ยของมัน เข้าสู่ความสมดุลตามที่มันเป็น ทั้งหมดนี้ในร่างกายนี้ก็คือตัวโฟตอนที่มันปิ๊งปองแหละที่มันปิ๊งปองเนี่ยออกมาเข้าใจไหม แล้วก็ร่างกายเนี่ยของเราเนี่ยตอนเด็กๆนะทุกอย่างมันปิ๊งปองไปด้วยดีไงก็คือเป็นสภาวะปกติ สภาวะปกติแต่ทีนี้พอแก่ตัวแล้วก็อยู่กับพวกมลภาวะอะไรต่ออะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็ทำให้ไอตัวโฟตอนพลังงานพวกนี้เนี่ยมันก็ off sync มันก็ไม่ sync มันก็กระจัดกระจายแตกซ่านไปหมดก็เลยออกมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เป็นโรคภัยไข้เจ็บทีนี้โรคภัยไข้เจ็บนี้เนี่ยนะคือถ้าเราเอาตามหลักของคนสามัญก็ต้องไปหาหมอกินยานะคะกินยาเคมีอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยใช่ไหมพอกินยาเคมีมันก็อยู่ในมือของพวกหมอยานี่แหละเพราะเขาใช้ยาอะไรก็ตามที่เขาจะคุมเราเขาต้องเอาสิ่งนั้นเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเราฉะนั้นสิ่งที่เขาจะคุมเราได้เนี่ยเอาเข้าร่างกายของเราได้เนี่ยก็คือ1เรื่องยานะคะ2เรื่องวอซอ เรื่องวอซอตอนที่อาจารย์นะคะเอาหลานคนนี้เนี่ยนะคะไปฉีดเนี่ยวัคซีนอาจารย์ตกใจเลยโอ้โหข้างในอาจารย์เนี่ยนะครับ แต่ไม่รู้เราจะพูดยังไงที่ จะพูดยังไงเนี่ยตัวเนี่ยเล็กๆบริสุทธิ์สะอาด เชื่อไหมวอซอวันนั้นที่เขาเอาให้หลานเรานะ3 เข็มอะ จิกจิกก้นอีกเข็มนึงอะอะไรวะ ตอนที่เราเอาลูกไปนะคะตอนนั้นเราก็ยังโง่ดอๆเหมือนชาวบ้านแหละ1 เข็มนะคะแต่เราก็ยังได้ ข้อมูลที่ว่าอย่าง MMR เนี่ยใช่ไหมที่ทำให้แบบ ที่ทำให้เนี่ยไปเลยเรากลายเป็นออทิสติกอะไรต่ออะไรเราเนี่ยนะเสียวมากเลย แล้วอาจารย์ก็บอกนะพวกนี้นะเป็นเรื่องของพลังบุญนะมันเป็นลอตเตอรี่ พลังบุญเนี่ยของแต่ละคนทั้งนั้นเลยอะว่าใครจะเจอแจ็คพอตเนี่ยหรือเปล่าอ่ะกลับมาเรื่องนี้นะคุณนะคะถ้าเขาจะคุมเราเนี่ยนะคะ ใหญ่ๆเนี่ยก็คือต้องเอาเข้าร่างกายของเรา ที่จะทำให้มันเนี่ยนะคะสึกหรอ <laughs> คือตายมั่งอยู่มั่งตายมั่งอยู่มั่งดีมั่ง เจ็บมั่งอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็คือเรื่องยาเรื่องวอซอ เรื่องอาหารที่เขาคุมเกมเนี่ยนะคะไว้หมดเนี่ยเพราะทุกอย่างเนี่ยสามอย่างตรงนี้เข้าร่างกายเราหมดเลยแล้วก็อากาศที่เราหายใจน้ำที่เราดื่มเนี่ยมันเป็นน้ำที่มันตายซากมันไม่มีชีวิตชีวาอะไรที่ไหนอ่ะเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยอาจารย์ก็ต้องทำนะคะอาจารย์จะทำเครื่องมือที่จะทำให้น้ำเนี่ยมีชีวิตเนี่ยกลับมาเครื่องมือนะแล้วคุณก็แค่เอาน้ำก๊อกน้ำอะไรน้ำต้มอะไรแต่อะไรเนี่ยผ่านเครื่องมืออันนี้น้ำอันนี้ก็จะออกมาแบบมีชีวิตชีวาซึ่งมันจะต้องเกี่ยวกับพวกหินควอตซ์แล้วก็มีลูกศิษย์ที่เอาหินควอตซ์นะมาให้อาจารย์อยู่ที่สถาบันตอนนี้มีตั้ง100 กิโลแล้วอะ เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็โหยงานมันทำไม่ทันนะคะอย่างไรก็ตามกลับมาเรื่องอันนี้ก่อน กลับมาเรื่องนี้ก่อนตรงนี้ คุณอย่าคิดว่าอาจารย์เนี่ยนะคะโฆษณาที่จะหาเงินอาจารย์คือพูดตรงๆอาจารย์ต้องการหาเงินด้วย ต้องการหาเงินอันนี้ไม่เถียงเลยนะคะเราไม่โกหกเลยเราจำเป็นจะต้องหาเงินนะคะที่จะมาจ่ายหนี้สินอะไรต่ออะไรที่หนี้สินเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยของในบ้านเพราะตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลย สูงมากเลยแล้วก็สถาบันเราก็ยังกำลังจะสร้างพวกขุดสระเนี่ยเงินก็ยังไม่มีอ่ะกลับมาเรื่องนี้นะเนี่ยแล้วอาจารย์ก็นอนเนี่ยนอนอย่างเงี้ย นอนอย่างนี้แล้วก็นอนกำหนดไป พลังงานเนี่ยวุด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 แรงมากเลยวุดวุดวุดคือถ้าเราสัมผัสถึงไอ้วุดวุดวุดเนี่ยของพลังงานนะคะ vortex ของมันแรงเนี่ยแสดงว่าร่างกายเราต้องการปรับตัว แสดงว่ามัน off sync คือถ้ามันปวดนะมันมีความเจ็บปวดอะไรเนี่ยออกมาแสดงว่าไอ้ formation เนี่ยไอ้การเรียงตัวของโฟตอนของร่างกายของเราอะมันกระจัดกระจายมัน off มันไม่ sync อะมันไม่ปกติ ฉะนั้นพลังแม่เหล็ก physio อะไรเนี่ย energy เนี่ย physio electric energy อันนี้เนี่ยที่อันนี้เนี่ยส่งออกมานะคะมันเป็นตัวที่จะช่วยเสริมไอ้พลังงานไอ้ physio electric energy เนี่ยของร่างกายของเราเข้าใจไหมทำให้มันเนี่ยแรงขึ้นเพราะนี่คือพลังงานที่ร่างกายเราต้องการที่ pineal gland ของเราอะทำออกมา pineal gland เนี่ยของเราเนี่ยมันมีส่วนที่มันมีคริสตัลเนี่ยอยู่ข้างในแล้วมันสามารถคุณไปดูคลิปของโค้ชนาตาลีนะคะได้ โค้ชนาตาลีได้พูดเรื่องของ pineal gland อาจารย์ไม่ได้เจาะเรื่องนั้นตรงนี้ไงเสริมกันความรู้เนี่ยเสริมกันนะคะคุณก็ไปดูคุณก็จะเข้าใจเนี่ยนะคะฉะนั้นไอ้ pineal gland ของเราตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนของควอตซ์แล้วมันส่วนที่จะสร้างพลังงานที่ระบบประสาทเนี่ยไอ้ nervous system ของเราเนี่ยต้องการแต่ทีนี้พลังงานเนี่ยที่ร่างกายของเราสร้างออกมาบางทีมันไม่พอ พอมันไม่พอแล้วยิ่งพลังงานของเรานะมันเสียสมดุลมากเท่าไหร่นะคะร่างกายของคุณก็จะต้องถูกกระทบเนี่ยแน่นอนเลย ฉะนั้นเครื่องอันนี้มันเป็นเครื่องที่จะช่วยทำให้พลังงานของคุณนะคะมันแรงขึ้นมัน amplify แล้วก็ช่วยปรับให้พลังงานเนี่ยนะคะมัน bounce มันปิ๊งปองเนี่ยกลับไปสู่ formation เดิมของมัน เพื่อร่างกายของเราจะได้เข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากมากมากอยู่กำลังล้าน เข้าใจไหมมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยอ่ะเนี่ยฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็นอนแล้วก็เนี่ยดูมันเนี่ยพึบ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 นานทีเดียวล่ะ นานทีเดียวแล้วก็นอนหลับไปอ่ะตื่นขึ้นมามันหายไปไหนอ่ะแล้วก็ เอาเนี่ยมาวางไว้ตรงที่หมอนที่มันจะใกล้ไอ้กะโหลกเนี่ยของเราเนี่ยตรงนี้นะคะอาจารย์ยังหวังว่าตาด้านนี้มันจะช่วยได้มันก็เนี่ยแล้วก็คือช่วงที่ยังพอรู้ตัวก็พึบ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 แสดงว่าเนี่ยปล่อยพลังงานออกมาแล้วยิ่งร่างกายเราต้องการมันก็ยิ่งเขาก็คือเกิด interaction เนี่ย มีการมีปฏิกิริยาเนี่ยซึ่งกันและกันตัวนี้มันก็ทำงานคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะแค่วางไว้เนี่ยเฉยๆเช้าวันนี้ สบายมากเลยหายหมดเลยนะคะไอ้ปวดหัวตรงนี้เนี่ยก็หายหูก็หายมันมีออกมาครั้งเดียวเนี่ยนะคะจึ๊กเนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็ไม่มีอีกเลยเนี่ยอาจารย์จำได้หมดนะคะคอก็ปกติ มันเหมือนกับคนเจ็บคอเนี่ยปกติเนี่ยฉะนั้นมีชีวิตชีวาเนี่ยกลับคืนมา เรื่องนี้เนี่ยนะโห เดี๋ยวอาจารย์ คนประเภทพูดสั้นไม่เป็นใช่ไหม <coughs> คือ อย่างเรื่องมะเร็งนะ คุณรู้ใช่ไหมที่อาจารย์นะครับพูดอยู่เรื่อยเนี่ยเรื่องมะเร็งนะคะมันเป็นอุตสาหกรรม มันเป็นอุตสาหกรรม ที่ขับเคลื่อน ระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจทุนนิยม เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมสร้างเงินมากมากทีเดียวล่ะ นะคะตั้งแต่บริษัทยาตั้งแต่หมอตั้งแต่พวกบุคลากรนะคะทุกองค์กรเลย ฉะนั้น มัน เขาจะให้มะเร็งเนี่ยนะคะออกจากสังคมโลกไม่ได้ เขาจะต้องเลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้แล้วทีนี้ไอ้การวิจัยที่เราให้เงินเนี่ยไปวิจัยเรื่องมะเร็งไม่ได้มะเร็งนะคะ ตรงวิจัยเราวิจัยมา100 ปีละ100 ปีละเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งแต่ทุกวันนี้นะคะ คนที่ตายด้วยโรคมะเร็งก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะที่อังกฤษนะ ที่อังกฤษเนี่ยโรคมะเร็งยังคงฆ่าชีวิตคนเนี่ย อันดับหนึ่งคุณตรงนี้คุณใช้วิจารณญาณเป็นไหมคุณพยายามใช้เหตุผลเนี่ยเป็นไหมคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ว่าคนสามัญเขาต้องการคุมมนุษย์ไม่ให้อยู่เกิน100 ปีเอาอย่างนี้อยู่ให้สั้นฉะนั้นในการที่มีชีวิตเนี่ยนะคะอยู่70 80 90ถึงแค่100 ปีเนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็น agenda ของเขา เป็นนโยบายของเขาไอ้พวก Agenda 21เนี่ยคุณไปดู <laughs> Agenda 21เนี่ยก็คือนโยบายของศตวรรษที่21เนี่ยพวกคนสามัญเนี่ยนะคะเขาเขียนเอาไว้เนี่ยหมดเลยเป็นหนังสือยืนอย่างนี้เลยว่า ศตวรรษที่21นี้จะทำอะไรที่จะคุมมนุษย์1 2 3 4 5ก็คุมเนี่ยทุกอย่าง ฉะนั้นนี่เป็น agenda ของเขา ที่จะให้โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้หายจากสังคมโลกไม่ได้ เพื่อที่จะผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมที่ให้คนเนี่ยบ้าบอนะคะใช้เงินอย่างบ้าบอคอแตกอะไรอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆซึ่งระบบทุนนิยมตอนนี้ก็กำลังจะล้มแต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยต้องการเนี่ยให้คุณนะคะตื่นรู้ ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่อย่างมีโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นคำว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยที่พระเจ้าเนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะ ท่านเห็นท่านคงต้องเห็นเนี่ยอันนี้ ท่านต้องโอเค thank you ท่านเห็นอนาคตโอเคแน่นอนท่านเห็นอนาคตอยู่แล้วว่าโอ้โหจุตูปปาตญาณอะไรแต่อะไรพวกนี้ท่านเห็นอยู่แล้วอะนะคะว่าคนเนี่ยนะคะจะต้อง มาทุกข์มากกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจึงเนี่ยสร้างเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายไปนิพพานอะไรกันแต่ที่จริงแล้วเรื่องเจ็บไม่จำเป็นจะต้องมีโดยเฉพาะเรื่องมะเร็งนะคะเนี่ยอาจารย์เนี่ยฟังที่จริงอาจารย์ฟังเรื่องโรคมะเร็งนะคะของคลิปอะไรต่ออะไรเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วเขียนหนังสือเล่มนี้อาจารย์เนี่ยก็ฟังเนี่ยเรื่องมะเร็งแล้วทุกสังคมนะคะทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคม primitive ที่เขา จะไม่ primitive ไม่ใช่ล้าหลังอะที่ primitive ที่เขาเรียกว่าพื้นๆน่ะล้วนมีภูมิปัญญาในเรื่องของการรักษามะเร็งทั้งสิ้นมี นะคะแล้วที่เขาทำกันอย่างเป็นกิจลักษณะที่จะต้องจบด้วยโอ้โหน้ำตาเนี่ยนะคะไหลพรากเลยมีเยอะแยะแล้วก็คนพวกฝรั่งนี่แหละที่เขาไปเจอหมอนะคะที่เขาสามารถรักษามะเร็งได้แบบหายได้แบบง่ายๆเลยด้วยวิธีการง่ายๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลย มาโดยตลอด ในช่วงเนี่ย100 ปี มีมาเนี่ยโดยตลอดเลยคน แต่คนเหล่านี้ไปต่อไม่ได้เพราะถูกอัดถูกปิดถูกฆ่าถูกอะไรต่ออะไรถูกรูดซิปปากถูกกดถูกดัน มาโดยตลอด คุณรู้ไหม มาโดยตลอด แล้ว การรักษาทางเลือกพวกนี้เนี่ยอันนี้คือทางเลือกที่คุณคริสโอคอนเนอร์เอามาให้กับมนุษยชาตินะคะ เป็นทางเลือกที่คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเอายาใส่ปากไม่ต้องไปเสียบอะไรเข้าไปข้างใน เอามาไว้ใกล้ๆกับตัวเองแต่อย่าเข้าใกล้พวก <laughs> คอมพิวเตอร์พวกมือถืออะไรเพราะแม่เหล็กเนี่ยมันแรงมาก เห็นไหมมันรักษาเนี่ยง่ายๆเลยง่ายๆไม่ต้องทำอะไรแล้วไอ้ง่ายๆอย่างนี้หรือใช้พวกสมุนไพรอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะมันมีอยู่แต่ความรู้พวกนี้ผู้คนสามัญเขาจะให้เราตื่นรู้ไม่ได้ เขาให้เราตื่นรู้ไม่ได้เขาจะต้องเก็บให้เราโง่ดอๆต่อไปเพื่อเราจะได้ต้องพึ่งหมอยาพึ่งพวกบริษัทยาพวกนี้ที่มันรวยจนไม่รู้จะรวยยังไง พวกนี้นี่แหละโอ้โหอาจารย์ไม่รู้แต่อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่อาจารย์เนี่ยต้องการพูดเราไม่จำเป็นต้องเจ็บเข้าใจไหมคือเกิดโอเคแก่นี่ แก่เนี่ยก็โอเคอะแต่ที่จริงนะบางที่ไม่ต้องแก่เนี่ยด้วยซ้ำไป นะคะตายก็ให้เข้าใจว่าที่จริงเราไม่มีใครตายจริงคุณจะมาเรียกร่างกายนี้ที่ทำด้วยดินน้ำลมไฟซึ่งเป็นตัวปลอมตัวเก๊ตายอันนั้น <laughs> ก็คือตายแต่มันไม่ได้ตายจริงเพราะว่าพลังงานมันตายไม่ได้ พลังงานเนี่ยข้างในของเรามันเป็นธาตุรู้มันตายไม่ได้เข้าใจไหมมันแค่เปลี่ยนเนี่ยสภาพไปพวกนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาความรู้ที่มันเจ๋งมากทั้งสิ้นเลยแต่อาจารย์ต้องการที่จะบอกง่ายๆนะคะว่าตอนนี้นะคะภูมิปัญญาในเรื่องของการรักษาเนี่ยนะคะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่คนรู้เรื่องอะไรแต่อะไรเนี่ยดีๆเนี่ยมาเยอะแยะเนี่ยนะคะมันถูกรูดซิปปากหมดไม่งั้นก็ถูกฆ่าตายอย่างเอ็กเคซี่เนี่ยที่เขานอนเป็น เขาเรียก sleeping prophet เนี่ย sleeping prophet เนี่ยพอเขาลุกตื่นขึ้นมาเนี่ยเขามีนะคะคำตอบที่จะรักษาคนนั้นคนนี้เนี่ยยังไงโดยที่ไม่ต้องไปใช้ยาเคมีอะไรเลย เนี่ย ความรู้พวกนี้มหาศาลมากฉะนั้นให้รู้ว่า ทางออกพวกนี้มันมีเยอะเลยคุณที่สามารถทำได้แต่สิ่งที่อาจารย์เนี่ยมีอยู่กับ <laughs> มีอยู่กับตัวเองกับที่สถาบันตอนนี้ก็มีแต่เครื่องนี้ ก็คือเครื่องดีๆเดี๋ยวอาจารย์บอกอาการอีกทีหนึ่งครั้งหนึ่งที่อาจารย์อยู่ที่สถาบันแล้ววันนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์เนี่ยเกิดอะไรโอ้แผลร้อนในในปาก เรื่องนี้อาจารย์เคยเล่าไว้แล้วแต่เล่าอีกทีไม่เป็นไรแผลร้อนในเนี่ยในปากนะคะทำงานเหนื่อยแล้วร้อนในเนี่ยนะคะโอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วมันเจ็บมากเลย แผลร้อนในเขามีมากกว่าอันนึงมันก็มันไม่สบายอ่ะแล้วอาจารย์ก็ป้ายยาแต่ป้ายแล้วมันก็ไม่หายอะไรสักทีฉะนั้นคืนวันนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยเอาอย่างนี้เลยเอาไอ้เครื่องนี้เนี่ยนอนกับมันเลย นอนกับมันก็เข้านอนเนี่ยกี่ทุ่มก็ไม่รู้นะคะเที่ยงคืนเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่นะคะพอตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งตี 3มัน เฮ้ยมันดีขึ้นเนี่ย ไอ้ความเจ็บเนี่ยเอาลิ้นเนี่ยไปดุนมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะจอไปอ่ะนอนต่อนอนต่อนอนต่อพอมาถึงตี 5เชื่อมาตื่นขึ้นมาไปล้างหน้าแปรงฟัน อะไรหายหมดเลยคือหายเจ็บอ่ะ หายเจ็บ หายเจ็บเนี่ยเครื่องนี้อ่ะคือไอ้ตอนจ่อแล้วก็เห็นนะวุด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  ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการรักษานะคะที่เจาะเข้าไปถึงไอ้ตัวโฟตอนเลย ตัวโฟตอนน่ะที่มันปรับพลังงานเนี่ยเพื่อที่จะให้ร่างกายนะคะกลับเข้าไปสู่ไอ้ formation เนี่ยการรวมตัวโครงสร้างของมันดั้งเดิมเนี่ยของมัน นะคะฉะนั้น อาจารย์ก็ขอถือโอกาสโฆษณาอันนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้สั่งกับคุณคริสเนี่ยมานานเพราะคุณคริสเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าเขา เริ่มทำงานเนี่ยยังนะคะจะต้องมีคนสั่งนะคะ20อันอย่างน้อยจะสั่งคุณคริสเนี่ยได้ส่งมาทีเนี่ย20อันนะคะ ถึงจะสั่งได้แล้วก็รายได้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยจากการเนี่ยได้อันนี้มาคือเราคิดเนี่ยมากกว่าปกติรวมทั้งค่าภาษีค่าส่งค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ในนั้นราคาของมันนะคะถ้าสั่งจากสถาบันเนี่ยก็คือ 30,000 บาทแต่ใน 30,000 บาทตรงนี้เนี่ยคุณทำบุญกับสถาบันเนี่ยส่วนหนึ่งทำบุญกับอาจารย์เนี่ยส่วนหนึ่งให้รู้ไว้อย่างนี้นะคะเพราะเราต้องจำเป็นจะต้องมีรายได้ฉะนั้นอาจารย์ก็ขอถือโอกาสโฆษณาถ้าใครสนใจนะคะกลิ้งหาคุณทราย 086 610 0001 A นักขายของด้วยนักขายของนะคะแต่ตรงนี้คือที่จริงในโลกนี้นะคะมันมีพวก remedy พวกนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยอะแต่เพราะระบบนี้ไม่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยได้ง่ายขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อวานนี้เนี่ยที่ไปคุยกับพี่ชายพี่สะใภ้โอ้โหแต่ละคน70แล้วคือเราดูออกเลยเนี่ยพลังงานเนี่ยในร่างกายเนี่ยมันไม่โอเคฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะต้องพยายามรีบทำนะคะก็คือรีบทำเครื่องมือที่จะทำให้น้ำกลับมามีชีวิตเพราะน้ำคือยาน้ำเนี่ยมันเป็นยาโดยธรรมชาติเลยเขาบอกว่าดาวที่มีตัวกายรูปขันธ์นะคะที่มีรูปขันธ์อยู่ที่เป็นขันธ์ห้ามันมีรูปขันธ์อยู่เนี่ยไม่ใช่ส่วนมากนะเขาบอก 99.9% นะคะดาวพวกนั้นต้องมีน้ำทั้งสิ้นฉะนั้นน้ำเนี่ยนะคะมันเป็นส่วนหนึ่ง นะคะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากของร่างกายอันนี้ร่างกายเรามีน้ำเนี่ย70-75% นะคะแต่ว่าน้ำในร่างกายนี้ถ้ามันเป็นน้ำที่มันไม่บริสุทธิ์แล้วก็สุขภาพของคุณเนี่ยก็เจ๊ง ใช่ไหมแต่น้ำที่เรากินเนี่ยจากน้ำก๊อกน้ำเราโหมันผ่านขั้นตอนอะไรต่ออะไรคุณต้องไปดูคลิปที่อาจารย์นะคะพูดเรื่องน้ำครั้งสุดท้ายที่อาจารย์สอนที่โรงแรมเอเชียคลิปนั้นนะคะสำคัญมากเลยคุณต้องไปฟังเพราะว่าเรื่องน้ำเนี่ยมันพออาจารย์พูดเรื่องนั้นอาจารย์บอกว่าเราต้องทำเนี่ยน้ำ จะต้องทำเครื่องมือที่จะเอาน้ำนะคะเอาชีวิตกลับมาให้กับน้องน้ำอีก อาจารย์ต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะคะแล้วเรามาช่วยกันสนับสนุนเนี่ยซื้อเครื่องมืออันนี้เนี่ยจากสถาบันไปตอนนั้นฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหาพวกเครื่องมือซึ่งคือส่วนประกอบที่จะมาทำเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่เป็นกระบอก ไม้ไผ่ก็จะต้องเป็นลูกมะพร้าวต้องเป็นธรรมชาติทั้งสิ้นแล้วส่วนประกอบที่สำคัญหลักอันนึงก็คือหินควอตซ์ควอตซ์เนี่ย จะเล่นบทบาทมากในมิติต่อไป นะคะโอเค thank you <laughs> ควอตซ์เนี่ยนะคะก็คือโฟตอนเนี่ยนะคะในธรรมชาติที่ จะ go sentient อาจารย์ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะ sentient เนี่ยได้ยังไง นะคะโอเค thank you แต่เห็นไหมควอตซ์เนี่ยใน pineal gland ของเราอะ ใน pineal gland ของเราอะมันมีส่วนของหินควอตซ์เนี่ยอยู่ในนั้นกับน้ำ ควอตซ์กับน้ำแล้วมันก็ออกมาเป็นพลังงาน ฉะนั้นเราถึงมีร่างกายเนี่ยอย่างนี้ถ้าไม่มี pineal gland ตรงนี้ซึ่งเป็นที่อยู่ของธาตุรู้ pineal gland ของเราอะคือที่อยู่ของธาตุรู้อมตะเนี่ยตรงนั้นน่ะ ฉะนั้นแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือกลไกการทำงานเนี่ยของร่างกายไง ฉะนั้นอาจารย์จะต้อง งานทำไม่ทันเจ๊ อยากที่จะมีอะไรมากกว่านี้แล้วที่สำคัญสุขภาพเราเนี่ยต้องแข็งแรงนะคะซึ่งอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยตอนนี้นะคะอาจารย์ก็พยายามเนี่ยเอาเรื่องสมาธิช่วยแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเอาเรื่องอันนี้มาจ่อหัวใจดีกว่าไหม เอามาจ่อหัวใจนะคะ <laughs> อย่างในเรื่องตาอย่างว่านะคะรูปขันธ์เนี่ยของเราแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีอย่างพวกเม็ดเบสอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะในอนาคตเนี่ยพวกคนสามัญมันมีอยู่แล้วว่าเจ๋งๆเนี่ยเขามีอยู่แล้วพวกเขาเนี่ยอยู่กันเป็นเท่าไหร่กี่ปีอยู่ได้ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บหรอกโอเคนะคะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็ฝากพวกเราไว้แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ขอให้ติดต่อคุณทรายนะคะสามารถเนี่ยสั่งซื้อได้ขอบคุณมากค่ะช่วยกันนะคะช่วยกันอย่างน้อยนะคะ300 บาทต่อเดือนเนี่ยนะคะขอให้เห็นว่าเป็นการตอบแทนอาจารย์เนี่ยจากการเอาความรู้ของอาจารย์เนี่ยไปมากมายนะคะอย่าแกล้งทำเป็นหูทวนลมอาจารย์พูดอะไรไม่ได้ยินไม่ได้ยินพูดอะไรเหรอไม่ได้ยิน 300 บาทตัดบัญชีไปเลยแล้วก็ช่อง YouTube เนี่ยเดือนละ100มันทำได้ง่ายกว่าเนี่ยตัดไปเลยแล้วถ้าอาจารย์ขึ้นเป็น200เนี่ยคุณจะโกรธอาจารย์ไหมเนี่ย คุณจะโกรธอาจารย์คุณจะว่าไหม200เดี๋ยวถอนตัวไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้ คุณเงินพวกนี้อาจารย์ไม่ได้เอามาเนี่ยนะคะมาแทนคุณค่าว่าฉันขายความรู้คนละเรื่องกันคุณ นี่เป็นเรื่องของการช่วยกันอ่ะโอเคนะคะอาจารย์ก็บอกทุกอย่างละนี่ก็คือโครงการที่เราทำถ้าคุณทำได้ขอให้ช่วยกันโอเคเอาแค่นี้ค่ะนะคะเอาแค่นี้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ